กดเซฟรัวๆ ซุปตาหนุ่มคิดถึงเมืองไทยหนักมาก กลับจีนไปแล้วแต่ลงรูปไม่หยุด เป็นนักแสดงจีนสุดฮอต ระดับต้นๆของวงการบันเทิง สำหรับวังจั๋วเฉิง แวงซูโอเฉิง คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ในซีรีส์จีนเรื่อง The Untamed ปรมาจารย์ลัทธิมาร ละครจีนชื่อดังที่สร้างจากนิยายจีนที่ได้รับความนิยมอย่างสูง ก็ทำให้วังจั๋วเฉิงเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาทันที ก่อนหน้านี้ วังจั๋วเฉิง แวงซูโอเฉิง ได้แพ็คกระเป๋ามาเที่ยวที่เมืองไทย เจ้าตัวก็แฮปปี้กับอาหารสุดๆ แต่เที่ยวพักผ่อนได้ไม่นานก็ต้องกลับจีนไปทำงานต่อ ล่าสุดวันที่ 17 เมษายน แม้ตัวจะไม่ได้อยู่เมืองไทย แต่จั๋วเฉิงก็ยังคงโพสต์ภาพลงเว่ยป๋อ ขณะที่กำลังเดินเที่ยวตลาดจ๊อดแฟร์ พระราม 9 กินสับปะรดภูแล มะพร้าว และไอติมโบราณอย่างอร่อย แบบนี้เรียกคิดถึงเมืองไทยหรือเปล่านะ เอาเป็นว่าแฮปปี้ขนาดนี้ ก็กลับมาเที่ยวที่ไทยบ่อยๆ จ้า